สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมารู้กันว่า โอเคค่ะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ได้มีการออกแบบสมาร์ทโฟนที่ได้รับการพัฒนาไปอย่างมากนะคะ ในปัจจุบันเรามาดูกันว่าขอบรอบจอแสดงผลบางรุ่นนะคะ มันก็จะบางลงและในขณะที่ตัวกล้องอะค่ะถูกฝังไปด้านในจอโทรศัพท์โดยตรงเลยนะคะ แม้ว่ากระทั่งการวางตำแหน่งของของตัว iPhone นะคะ หรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้รับการพัฒนาด้วยเช่นกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอย่างไรก็ตามค่ะ มีปัญหาหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เวลาเรามองด้วยตาเปล่า เราจะคิดว่า เอ๊ะ มันสมบูรณ์แบบ มันมีความถูกต้องและแม่นยำ ซึ่งบอกจริงๆเลยค่ะว่าอันนี้มันไม่มีอยู่จริงนะคะ เราแค่รู้สึกว่าเมื่อเมื่อเรามองด้วยตาเปล่า มันดูแบบเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการผลิตนะคะ ไม่มีผู้ผลิตใดนะคะ ที่จะสามารถสร้างการออกแบบสมาร์ทโฟนได้อย่างถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างเช่น Pixel เจ็ด Pro เนาะ มันจะมีตัวบล็อกกล่องที่ไม่ได้อยู่ในตรงกลาง ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเช่นเดียวกับตัว iPhone รุ่นล่าสุดนะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นกัน หากเรามองดูอุปกรณ์จากมุมต่างๆ จากทางด้านล่างหรือจากทาง ด้านข้างอะค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ แต่เราจะมีตัวอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือลักษณะของขอบด้านล่างนะคะ ที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือตัว Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมด้านข้างถึงมีสี่รูนะคะ ทางด้านซ้ายของตัว iPhone แล้วก็มีหกรูทางด้านขวา นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมคะ นี่แหละค่ะ คือสาเหตุเราถึงตัดสินใจที่จะศึกษาเรื่องนี้กันนะคะ ในวันนี้ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ภายในสมาร์ทโฟนบางรุ่นกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าเราจะช่วยให้คุณเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ว่าทำไมบริษัทต่างๆเนี่ยเขาถึงพยายามที่จะสร้างอุปกรณ์ที่มีความสมบูรณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยค่ะ ว่าอย่าลืมสนับสนุนช่องเราแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมพลาดที่จะชมเนื้อหาที่มีคุณภาพแบบนี้กันอีกค่ะ เอาละค่ะ เราจะไปต่อกันนะคะ ในเรื่องของอ่ารูปร่างค่ะ รูปทรงของ ตัวสมาร์ทโฟนกันนะคะ ที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดเมื่อเรามองไปทางด้านในแล้วก็ด้านหน้าจอของสมาร์ทโฟนกันโดยเฉพาะกับตัว iPhone รุ่นล่าสุดนะคะ ที่ หน้ากรอบหน้าจอค่ะ มันจะมีรูแล้วก็มันจะมีช่องระยะห่างที่เท่ากัน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยกับตัว Android นะคะ เราจะพูดถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นกันนะคะ ในภายหลังนะคะว่ายังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์จากมุมที่ต่างกันออกไปบ้างค่ะเพื่อนๆ ตัวอย่างเช่นนะคะ iPhone สิบสี่ Pro มันจะมีช่องเสียบลำโพงที่ได้มาตรฐานอยู่ทางด้านล่าง เขาใช้โครงสร้างที่คล้ายกันมากสำหรับในการพัฒนาอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ความลับอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ อยู่ที่อุปกรณ์ส่วนใหญ่นะคะ จะมีลำโพงเพียงตัวเดียวอยู่ทางด้านล่างถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะมี เอ๊ะ เหมือนรูดำๆสี เอ่อ เป็นสีดำนะคะ เป็นรูเล็กๆ นั้นเอาไว้ทางด้านขวาหรือทางด้านตัวพอร์ตชาร์จนะคะ และนี่คือวิวัฒนาการของ iPhone สิบสี่ นะคะ และนี่ก็คือ Pixel เจ็ด Pro แต่รูช่องอื่นๆนะคะ จากทางด้านซ้าย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นของตกแต่งหรือไม่ อ่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีค่ะ มันมีไว้สำหรับทำอะไรรู้ไหมคะ มันไว้สำหรับ ไมโครโฟน ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ามากเลยนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับลำโพง และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เป็นไปได้มากว่าเพราะผู้ใช้นะคะให้ความสำคัญกับคุณภาพเสียงมากกว่าการบันทึกเสียงนั่นเองค่ะ รวมไปถึงการให้ความสำคัญคุณภาพของการบันทึกเสียง อของการเล่นเสียงเนี่ยค่ะ เกี่ยวข้องโดยตรงกับขนาดของตัว ตัวบังคับแสงและเลนนะคะ ของกล้องไมโครโฟนหรือลำโพง เอาละค่ะเพื่อนๆเราจะมาเคลียร์เรื่องนี้กันนะคะ ก็คือ ในตัวสมาร์ทโฟนจะมีตำแหน่งที่ไม่เสถียรกับตัวไอตัวพอร์ตชาร์จ ปรากฏว่าเหตุผลก็คือตัวเรือนของอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ ประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยนั่นก็คือประกอบไปด้วยส่วนประกอบหลักสำคัญค่ะ รวมไปถึงพอร์ตชาร์จตัว ยู เอส บี นะคะ แต่ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นส่วนของตัวเครื่องที่มีความหนามากขึ้น พอตัวพอร์ตชาร์จจึงตั้งไว้ในเครื่องที่อยู่ตรงกลางเลย เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ โอเคละค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาดูรายละเอียดของเรื่องนี้กันเลยนะคะว่า ศัตรูหลักของการออกแบบที่ไม่ได้มาตรฐานของโครงสร้างตัวอุปกรณ์ของสมาร์ทโฟนเนี่ย มันคืออะไรนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะเป็นจอแสดงผลนะคะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสว่างเยอะมาก แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยค่ะมันจะมีคุณภาพที่ทรงพลังเยอะมาก ส่วนประกอบทั้งหมดนะคะที่ได้กล่าวมาเนี่ยคือมันจะต้องใช้พลังงานอย่างเยอะเลย ซึ่งจะต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะ เราจะมองเข้าไปยังภายในของสมาร์ทโฟนของรุ่นใหม่ๆ เราก็จะพบกับพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะที่ถูกครอบครองไปด้วยแหล่งพลังงานนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ส่วนประกอบที่เหลือที่จะต้องจัดวางไว้ในตำแหน่งที่พอดี แล้วก็มีอยู่ในไม่กี่ไม่กี่ชิ้นของการออกแบบอะค่ะ ก็จะต้อง ไม่ให้เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้มีความยุ่งยากจนเกินไปด้วยเช่นกันค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในสภาวะเช่นนี้นะคะ การวางองค์ประกอบที่ให้ได้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็น เอ่อ งานที่ยากขึ้นนะคะ ซึ่งมองว่ามันมีความขัดแย้งกันนิดนึงนะคะ ในทางเชิงปฏิบัติ อย่างเช่นบางครั้งนะคะ ปุ่มเปิดปิดที่มีขนาดที่กระทัดรัดเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อให้ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นการประหยัดพื้นที่ และก็ไม่ลุกล้ำพื้นที่ที่จำเป็น อ่า สำหรับส่วนประกอบอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ นอกจากองค์ประกอบหลักที่เราพูดกันในเรื่องของพลังงานที่มีขนาดใหญ่ ในสมาร์ทโฟนนะคะ รุ่นใหม่แล้วเนี่ยยังมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าการที่ลองใช้ตัวโมเดลที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยค่ะ หลายๆรุ่น ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าทางด้านบนเราก็จะพบกับตัวเซ็นเซอร์นะแล้วก็ตัวตัวเลนนะคะสำหรับกล้องที่อยู่บนหน้าจอนะคะ เกือบทุกครั้งเลย เราจะเห็นว่ามันจะมีค่าวัดแสงและก็ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุนะคะ ตัวลำโพงแล้วก็ตัวเมนบอร์ด อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางก็คือ เอ่อ ไอตัวแบตเตอรี่เลย และที่ด้านล่างสุดนะคะ เราจะพบกับทุกสิ่งอย่างเลย อย่างเช่น ตัวพอร์ตชาร์จ ตัวลำโพง ตัวไมโครโฟน แล้วก็ตัวระบบ สั่นนะคะ แต่เราต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ย เอ่อ มันจะอยู่ด้านในนะคะ แต่เหตุใดส่วนประกอบอื่นๆทั้งหมดที่เราจัดวางเรียงไว้ตามลำดับเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะก่อนอื่นเลย มันจะเกี่ยวข้องกับความสบายตา ถ้าให้เราพูดถึงนะคะ ความเหมาะสมที่จะวางลำโพงตัวหูฟังไว้ ยังในตำแหน่งของตัวสมาร์ทโฟนเนี่ย เมื่อเราสัมผัสกับหูของของเราแล้วนะคะ ในส่วนตัวบนนะคะ เช่นเดียวกันเลยกับกล้องหน้า มันทำให้ได้มุมมองที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ พอจับขึ้นมามันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมาะสำหรับที่จะถ่ายภาพนะคะ มันช่วยให้เราเกิดความสะดวกสบาย ในการวางตำแหน่งของส่วนประกอบทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ที่กล่าวมาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการใช้สายเคเบิลไปยังทั่วตัวเครื่องนะคะ เหตุผล หลักๆนะคะของของเรื่องนี้มันก็ยังไม่ใช่ สักทีเดียวว่ามันจะสะดวกสบาย แต่เรายังจะรวมไปถึงการที่เราได้กระจายความร้อนนะคะ เกี่ยวกับระบบของการทำงานในโทรศัพท์นั่นเอง มันก็จะมีระบบสั่นแล้วก็ระบบฝังชิปมาบน motherboard บ้าง สิ่งเหล่านี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามันเป็นการทำงานด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ เราถึงมองว่าการออกแบบภายในของตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมักที่จะได้รับการออกแบบ ที่ให้แน่ใจว่าส่วนประกอบที่ร้อนจนเกินไปนะคะ มันไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้กันเกินไป คะสิ่งที่เราสนใจคือตัวองค์ประกอบของอุปกรณ์เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอีกชิ้นที่บอกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นชิ้นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ในแต่ละปีที่ผ่านมานะคะ เราต้องบอกว่าเรากำลังพัฒนา แล้วก็มีการพูดถึงอย่างมากเกี่ยวกับกล้องหลักนี้นะคะ บ้างก็วางไว้ตรงกลาง แต่บางทีนั้นก็บอกว่า เอ้ย อาจจะมีข้อยกเว้นบ้าง แล้วก็ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะเราต้องบอกเลยว่าตัวโมเดลกล้องเนี่ยมักจะไม่ได้มาตรฐานซะทีเดียว สรุปก็คืออะไรรู้ไหมคะ เรามาดูรุ่นอื่นๆกันบ้าง ตัวอย่างเช่น ความกว้างของแบตเตอรี่อย่าง อย่าง อย่างตัว Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ ที่มันมีกินพื้นที่เยอะเกินไป ต้องบอกนะคะว่าหากผู้ผลิตต้องการที่จะย้ายตัวบล็อกของกล้องสามตัวนี้ไปไว้ตรงกลาง พวกเขานะคะก็จะย้ายเมนบอร์ดที่มีขนาดใหญ่นะคะ เอาไปไว้ที่อื่นซึ่งบอกเลยมันจะกลายเป็นว่าเหมือนคล้ายๆเป็นเกมการต่อสู้อย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าจะต้องทำกันตลอด นั่นก็คือบอกเลยค่ะ ไม่สำคัญมากเมื่อเราคำนึงถึงจำนวนแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆนะคะ บอกได้เลยว่านี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัว Pixel ไฟว์ นะคะ อันนี้ตัวในตำนานเลย สมมุติว่าต้องการที่จะเลื่อนกล้องให้ไปอยู่ตรงกลาง มันก็จะไปรบกวนกับตัวลำโพงด้านหน้าซึ่งหากพวกเราย้ายตัวบล็อกเซนเซอร์เนี่ยค่ะออกไปให้ต่ำลงนะคะ แล้วก็มีการลดตำแหน่งลงมาเล็กน้อย ซึ่งพวกเขาต้องลดขนาดของแบตเตอรี่ด้วยเช่นกันค่ะ นั่นคือเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งนะคะ ที่ที่มองว่า เอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่า ถ้ามองในหลักของการออกแบบนะคะ และตอนนี้นะคะ ในกรณีของตัว iPhone รุ่นล่าสุดก็คือตัวบล็อกของกล้องที่ยังมีขนาดใหญ่นะคะ ลองนึกภาพดูว่าพวกเขาจะต้องลดขนาดแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยค่ะ ให้มีขนาดที่เล็กลงมากแค่ไหน เพื่อที่จะให้อ่ามันมีมาตรฐานพอดีนะคะ กับตัวเครื่อง แต่ถือว่าใน Xiaomi สิบสาม นะคะ Ultra ตัวกล้องหลักจะอยู่ตรงกลางและค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะคะ มันจะทำงานยังไงเรามาดูกันในภายสมาร์ทโฟนกันดีกว่าค่ะเมื่อเรามองดูแล้วนะคะ ในแว็บแรกเลยเราจะสังเกตเห็นพื้นที่ด้านนอกของทั้งหมดนะคะ จะถูกครอบครองด้วยตัวโมเดลของกล้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็คือตัวแบตเตอรี่ แต่เรามาดูเมนบอร์ดนะคะ ว่ามันอยู่กันที่ไหน อันนี้คือคำถามดีมาก ปรากฏว่ามันอยู่ใต้เซ็นเซอร์ของกล้องค่ะ นี่เป็นการแก้ปัญหาใหญ่ในการสร้างสมาร์ทโฟนที่ให้ได้มาตรฐานหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกันค่ะ หากเราลองดูกันใน สิบสาม Ultra นะคะ จากด้านข้างจะเห็นเลยว่ามันจะมีปุ่มตรงกลางนะคะ ปุ่มเล็กๆ ที่จะทำให้สามารถติดตั้งโครงสร้างขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ แต่ตอนนี้นะคะ การแก้ปัญหาทางเทคนิคอาจจะดูไม่ค่อยสู้ดีนัก เขาก็เลยอ่ะยกเลิกไป ตอนนี้นะคะเราก็จะมาบอกกันในเรื่องของ อ่ะกลับมากันที่สมาร์ทโฟนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคะว่าตรงแผงด้านหน้า มีอะไรกันบ้างในขณะที่เราพูดถึงตั้งแต่ในตอนต้นของเรื่องวิดีโอนะคะว่า iPhone นั้นยังห่างไกลกับคำว่าความฝันอันสมบูรณ์แบบของผู้สร้างจะสังเกตเห็นได้ว่า กรอบรอบหน้าจอค่ะทุกด้านจะมีความหนาเท่ากันในทางตรงกันข้ามนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับ Android แล้วมักจะดูแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะคะ ก็คือตัวกรอบด้านข้างมีความบางตรงกรอบด้านล่างจะมีความหนาเล็กน้อยแล้วก็จะมีข้อยกเว้นบางประการเท่านั้นนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือตัวจอแสดงผลนะคะ ทุกจอเชื่อมต่อกับตัวแผ่นอุปกรณ์หลัก ทางสายเคเบิลอยู่แล้วเนาะแล้วก็แบบให้มันมีดูความมียืดหยุ่นเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามนะคะเรายังมีสิ่งที่จับต้องได้อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อจากหน้าจอโดยตรงหรือ คอนโซลเลอร์นะคะซึ่งเป็นแผงเฉพาะอยู่แล้วแต่ในการเชื่อมต่อตัวคอนโซลเลอร์เนี่ยค่ะจะต้องเข้าถึงกับแผงหน้าจอจำเป็นต้องมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นจึงมีกรอบที่หนาขึ้นอยู่ตรงด้านล่างนะคะเนื่องจากว่ามีการเชื่อมต่อเนี้ยค่ะ มันจะช่วยให้เสถียรมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะตัว Apple เนี่ยเขามีแนวคิดในการใช้ฟิล์มให้มีความยืดหยุ่นได้นะคะสำหรับจอแสดงผลเริ่มตั้งแต่รุ่น iPhone X เลยนะคะวัสดุพิมพ์ก็จะโค้งงอแล้วก็ควบคุมกับการเชื่อมต่อของจากทางด้านหลังซึ่งจะช่วยประหยัดค่ามิลลิเมตรให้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 ได้ดีเยอะยิ่งขึ้นนะคะซึ่งในขณะที่ยังคงรักษามาตรฐานไว้ด้วยเช่นกันปรากฏว่า Apple นะคะมีสิทธิ์ในการสร้างจอแสดงผลที่อยู่ ที่มีความยืดหยุ่นในการทำงานได้ดีทำให้ไม่มีใครที่จะสามารถเลียนแบบการใช้งานนี้ได้นะคะ ข้อยกเว้นระหว่างอุปกรณ์ Android นี้ถ้าเรากลับมากันที่สมาร์ทโฟนตัว Android นะคะกรอบ ที่ไม่ได้มาตรฐานตัวอย่างเช่น Nothing Phone นะคะอ่ะ ง่ายๆเลยจะตั้งออย่างไรให้มันบรรลุเป้าหมาย บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ใช่ไหมคะหากเราดูตามสเปคของอุปกรณ์แล้วเนี่ยเราจะพบว่ามันมีจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะที่ยืดหยุ่นได้แต่ดูเหมือนว่า Nothing Phone เนี่ยค่ะเขาจะเลียนแบบเทคโนโลยีของ Apple โดยการดัดแปลงตัวแผงจอแสดงผลที่อยู่ทางด้านล่างแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวคอนโซลเลอร์จากทางด้านหลังอย่างไรก็ตามนะคะพวกเขาก็ได้ใช้วิธีนี้ค่ะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ต้องบอกเลยว่าในทางกลับกันการแก้ปัญหานี้นะคะ ได้ ก็ต้องเหมือนเขาก็ต้องยอมยกเลิกไปนั่นเองนะคะ อย่างคาเพนะคะ ซี อี โอ ของ Nothing Phone เขากล่าวว่า แผงไฮบริดนี้นะคะทำให้บริษัทเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเกือบสองเท่าของหน้าจอปกติ ซึ่ง ตัวกรอบจอแสดงผลเนี่ยค่ะจะมีความความบางแล้วก็ความสม่ำเสมอจึงสามารถที่จะทำได้ดีกว่า แต่ปัญหาที่พบก็คืออะไรรู้ไหมคะ มันก็คือราคานั่นเองค่ะ เพราะว่าราคาสูงของสมาร์ทโฟน มันจะทำให้ มองเห็นถึงความแตกต่างกันนะคะ ทั้งด้านในเรื่องของ การออกแบบมาตรฐานความสมบูรณ์แบบของ สมาร์ทโฟน จำได้ว่านะคะในช่วงแรกๆของการพัฒนาสมาร์ทโฟนนะคะหลายคนยังคงกังวลเกี่ยวกับการวางตำแหน่งที่ยังไม่ สมบูรณ์ซะทีเดียวนะคะของของเรื่องนี้ที่มีการวางกรอบรอบจอที่ไม่เท่ากัน และเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนะคะ ทุกคนก็ต้องคุ้นเคยกับการ ใช้มันไปแล้วบ้างนะคะ บางทีเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียด้วยซ้ำและเราหวังว่าคุณจะได้พบกับวิดีโอ ที่จะให้ข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้ให้คุณได้รับชมกันอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอถัดไปของเรากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ